สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง พ่อไก่นะครับ พ่อไก่ที่ตาบอดนี่ จ่ายลูกออกมาตาจะบอดไหม อันนี้ก็ต้องดูนะครับว่าเขาบอดเพราะอะไร ถ้าบอดจากแบบว่าเขาฟักออกมาจากไข่แล้วบอดออกมาเลย แบบนั้นก็คือว่าเป็นที่กรรมพันธุ์ครับ ลูกออกมาก็มีโอกาสที่จะตาบอดครับ แล้วถ้า เราเอาออกไปซ้อมเอาออกไปชนแบบเนี้ย หรือเอาออกไปตีจริงอย่างเงี้ย แล้วเกิด โดนตาเข้าตา คนสมัยก่อนเขาจะบอกว่าถ้าพ่อไก่ตาบอดใช่ไหมครับจ่ายลูกมาก็จะตาบอดนะครับ ถ้าเราเอาไปตีนะครับ แบบฟักออกมาจากไข่เขาไม่ได้บอดมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ บอดเพราะเราเอาไปตีนะครับ จ่ายลูกออกมานะครับ มันก็ ไม่บอดหรอกครับ เพราะว่า เขาไม่ได้เป็นกรรมพันธุ์ครับ เขาไม่ได้บอดมาโดยกำเนิด เขาโดนตอครับ แบบว่าพลาดมาครับ เพื่อนๆเข้าใจไหมครับ ถ้าแบบว่าบอดโดยกรรมพันธุ์ อันนั้นลูกออกมามีโอกาสบอดนะครับ ถ้าเอาไปตีแล้วบอดนั่นไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ <laughs> คนสมัยก่อนเขาจะชอบพูดกันว่า เอาไก่ไปตีแล้วแบบว่าคุมตาตัวเองก็คุมไม่อยู่แล้วจ่ายลูกมาลูกก็คุมตาไม่อยู่เหมือนกัน อันนี้ไม่เกี่ยวหรอกครับ มันพลาดกันได้ครับ ผมก็มีครับพ่อไก่ตาบอดครับ จ่ายลูกมาก็ บอดมั่งไม่บอดมั่งครับ ก็เหมือนแบบ มันพลาดกันได้ครับ แบบเขาพลาดโดนตาอะไรแบบเนี้ยครับ เอามาทำพ่อไก่ได้เหมือนเดิมนะครับ หรือ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับเพื่อนๆ ผมก็ฝากกด ติดตามฝากกดถูกใจด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ